คุณผู้ชมครับภัยแล้งและก็ไฟป่าที่เกิดซ้ำซากในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับทำให้ชาวบ้านเกิดความตระหนักถึงปัญหา และก็ได้มีการรวมตัวกันกับกลุ่มอาสาสมัครนะครับรักษาเขากระโจม สร้างแนวกันไฟ ที่จะมีการปกป้องป่าชุมชน คุณวนิสาศรีลือนะครับได้ลงพื้นที่ไปดูการแก้ปัญหาไฟป่า พร้อมกับรักษาป่าต้นน้ำของชุมชนครับ
ไกลออกมาจากตัวเมืองราชบุรีราว100 กิโลเมตร ที่นี่คือที่ตั้งของเขากระโจมสุดเขตตะวันตกของประเทศไทย ด้วยระดับที่สูงกว่าน้ำทะเลนับพันเมตร และต้นไม้ที่ปก แน่น ทำให้ตามปกติแล้วที่นี่จะมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี และยังเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญที่คอยหล่อเลี้ยงชาวชุมชนผาปกอีกด้วย แต่สำหรับในช่วงฤดูแล้ง ความร้อนสะสม และความแห้งแล้งในเขตเทือกเขาตะนาวศรีทำให้ที่นี่ตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการถูกทำลายด้วยไฟป่าอย่างรุนแรงเป็นประจำทุกปี
เบญจพรรณค่ะนี่จึงทำให้ผืนป่าแห่งนี้นะคะเหมาะแก่การเกิดไฟป่าค่ะชาวบ้านในพื้นที่นะคะกับกลุ่มอาสาสมัครจึงรวมกลุ่มกันมาทำแนวป้องกันไฟป่าค่ะเพื่อที่จะป้องกันและก็รักษาป่าไม้ของชุมชนเอาไว้ค่ะ
ภัยแล้งที่กินเวลานานและรุนแรงในปีนี้ทำให้ชาวบ้านผาปกตื่นตัวอย่างมาก โดยชาวบ้านพร้อมด้วยกลุ่มอาสาสมัครกว่า 30 คนกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ในการสร้างแนวกัน ในการทำงาน โดยมีนางอภิคณาทองเหลือ ผู้ใหญ่บ้านผาปกเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการสร้างแนวกันไฟ
ชาวบ้านเขาจะรู้เองเลยค่ะว่าผลกระทบจากไฟป่าเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรในชุมชนเราบ้าง อันดับแรกเลยก็คือขาดน้ำเพราะว่าป่าเนี่ยพอถูก ไฟป่าเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้แบบว่า น้ำที่เป็นต้นน้ำอ่ะมันแห้งไปเลย ไม่สามารถที่จะมีน้ำไหลลงมาสู่ข้างล่างได้ ไม่สามารถที่จะเก็บน้ำความชุ่มชื้นเก็บน้ำที่ให้เป็นไหลเป็นลำธารลงมาได้อะค่ะ
เมื่อเข้าไปในป่าชาวบ้านจะเลือกในจุดที่ใกล้ชุมชนและเป็นแหล่งเรียนรู้ป่าของชุมชน เป็นพื้นที่ในการทำแนวกันไฟ โดยจะกวาดใบไม้แห้งและเศษไม้ที่เป็นเชื้อไฟออกเป็นแนว เว้นระยะห่าง 2 เมตร เพื่อแยกพื้นที่ป่าที่จะเกิดไฟกับชุมชนออกจากกัน ซึ่งวิธีนี้ช่วยให้ป่าน้ำและชุมชนเสียหายจากไฟน้อยลง
ก็คือต้นน้ำที่เนี่ยก็คือเป็นแหล่งน้ำเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านทุกคนในพื้นที่ที่นี่ และส่วนหนึ่งชาวบ้านที่นี่ก็ให้ความร่วมมือในเรื่องทำแนวกันไฟค่อนข้างดี เพราะปีนี้มันแล้งใช่ไหมแต่ถ้าไฟป่าไหม้น้อย ปีหน้าสภาพป่ามันก็จะดีขึ้น ถ้าฝนมันดีขึ้น เนี่ยแหล่งน้ำมันก็จะดีขึ้น
ไม่เพียงลดความรุนแรงของไฟป่า แต่แนวกันไฟเหล่านี้ยังช่วยให้ป่าต้นน้ำของชุมชน จิตสำนึกให้คนในชุมชนเกิดความรักและป้องดูแลทรัพยากร ซึ่งเปรียบดังลมหายใจของพวกเขาเอาไว้
ก็มันช่วยได้ระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับ100%ช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำแนวไว้เนี่ย พอไฟเข้ามาเนี่ย พอมาถึงแนวกันไฟเราปั๊บเนี่ยไฟมันก็จะดับ แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยไฟ ขึ้นเรื่อยๆ
น้ำที่มันเคยมีก็มันจะแห้งครับ พอปีนี้ก็แห้งมากจนในหมู่บ้านไม่มีน้ำจะใช้เลยพอดีว่า ผู้ช่วยก็ช่วยเหลือพวกผมก็เลยพอมีน้ำใช้ครับเพราะถ้าไม่ช่วยกันรักษาตรงนี้ไว้ก็ อนาคตก็มันจะแห้งไปเรื่อยๆครับถ้าไฟมา
ด้วยภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และการตื่นตัวที่จะพึ่งพาตนเองมากกว่ารอความช่วยเหลือจากคนภายนอก ทำให้คนในชุมชนเกิดการเรียนรู้ที่จะปรับตัว และสร้างเป็นองค์ความรู้ถ่ายทอดกันภายในชุมชน จนทำให้บ้านผาปกเป็นต้นแบบของชุมชนน่าอยู่ วรรณิสา ศรีรื่น ไทย PBS รายงาน